สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาจัดกระเป๋ากันแล้วก็กลับจีนนะคะ ก็คือ พรุ่งนี้กลับแล้วก็วันนี้เพิ่งจัดนะคะอ๋อบาดไปดิ ตอนนี้กำลังทำการ สอดไส้ไบโอทรีทเมนต์นะคะ ให้มันอยู่ในกล่องเดียวกัน
มันคืออะไรคะไบโอทรีทเมนต์
ก็คือทรีทเมนต์
คือนวดผม
ใส่ผม ใช่แล้ว อันนี้คือครีมหมอ
โอ้เลยสงสัยใส่เลย ทาผิว
อันนี้ หมดอายุเมื่อไหร่669ปีหน้า
นี่คือยา
อันนี้เอาไปสองอันเหรอ นี่คาราไมอีกนะ
เออไปเถอะลูก
อันนี้คือครีมเบส ครีมเบส นะคะ
มันคืออะไรคะเนี่ย
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้า
อันนี้เอาไว้รองพื้น อันนี้เป็นรองพื้น เอาพวกเกี่ยว
เนี่ยพวกเส้นเส้นอะไร
เอาโจ๊ก
โจ๊ก
มันแน่นเนื้อมันแน่น โจ๊กหมดแล้ว โจ๊กไม่ต้องหกห่อ
พวกนี้คุณไม่อะไรล่าง
อันนี้แพ็ค ใส่ถุง
พวกเส้น
เอามา ใช่ ขนมจีน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขายของ เอ้ย ไม่ได้ อึ๊บ
อะไรจะกินกัน
ต้องใส่ไหม
อืม จะแตกไหม ลองใส่กันกระแทก ใส่กันกระแทกก็
ไม่แตกเหรอมันอยู่ในกล่องนะ
ใส่ไว้หน่อยดิพับมา
เดี๋ยวไปใส่ข้างนี้
ฮะ
ข้างนี้
ใช่ อันนี้ใส่ข้างนี้อ้าวเต็มแล้ว
ใส่ไว้เลยแล้วเดี๋ยวค่อย จัดฝั่งนี้ใหม่ แล้วฝั่งนี้ยังก็
หนักแล้วเนี่ย
เสื้อผ้าไม่เยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่เยอะ ใส่ได้อีกนะตรงเนี้ย นี่
โอ้
มีของกินของใช้ไปเพราะว่าบางอย่างของใช้มันซื้อที่นู่นมันก็แพงกว่าบ้านเรา ค่าเงินเขาก็แพงกว่าเรานิดนึง
ไหว้พระแล้วก็ ไปดูกำแพงเมืองจีนอะไรเงี้ยไปทัวร์แล้วก็กลับมาก็มาไลฟ์ต่อ
ไปทัวร์ถูกนะแต่ว่า
ถูก20,000กี่หมื่นไม่รู้นะแต่เขาบอกถูก
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ถ้าไปอะถ้าตั๋วบินไปกลับก็ 20,000 อันนี้ไปทัวร์ไป
เหลือเสื้อผ้าแล้วก็ สกินแคร์ที่ใช้ประจำแล้วก็
ก็4,700 4,700 4,700
แต่งหน้า เครื่องสำอาง
นะคะ 4,700
ก็จะครบแล้ว
ประเทศจีนนะ
4,700
พี่อ่ะจากเชียงใหม่อ่ะ
คิดว่าพอเพราะว่าเสื้อผ้าน้อยมากนะคะ
คนละ 2,000 อ่ะแค่เชียงใหม่อ่ะ
ใช่
มียีนแค่ตัวเดียวแล้วก็อะไรอีกนะ
ไม่เรา
เสื้อแขนยาว 2-3 ตัวแล้วก็
แล้วเครื่องบินเนี่ยนะมันบอกเลยว่า
ไม่มีอะไรมากนะคะ
walk in มาไม่มีต้องจองออนไลน์เท่านั้น
ประมาณนั้น ก็จะครบ
ภาษีตาสาตามีตามาเนี่ยทำไม่เป็นเนี่ย
แล้วกระเป๋าเราได้ 30 โลเนาะ
จะไปซื้อตั๋วยังไง
ดูฝั่งนี้ดิจัดได้น่าเกลียด
มีเงินเลยแต่อยู่ข้างนอกมีเงินแบบไม่เก่งโซเชียลอ่ะใครทำให้อ่ะ
แต่ว่ามันแน่น มากแบบว่า แน่นจริงอะ
ถ้าไม่มีลูกหลานอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะแต่ก็คงพอแหละ
ใครจะจองให้อ่ะ
อันนี้ก็คือยาของเรานะคะ อันนี้คือดูน้อยมาก แต่ว่า
ไม่ขาดใครแค่รอ
ก็คือจำนวนหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราอะครั้งที่แล้วปิดเทอมที่แล้วคือเราเอาไปทุกปิดเทอมเลยใช่ไหม คือปิดเทอมฤดูหนาวครั้งที่แล้วอะยังไม่ได้แกะออกมาใช้เลยทุกคน คือเราเป็นหวัดเทอมละหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้เยอะ แต่ว่าก็ยังเอาติดไปอยู่นะ ยาดมก็มีอันนี้ยาแก้ไอ แล้วก็ยาลดน้ำมูกนะคะ อันนี้มีคาลาไมน์อันนี้เบนเซกเนาะ แล้วก็มีพวกแบบแปะปวดเมื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือยาพื้นฐานที่เราใช้กิน มีอีโนด้วย อันนี้เผื่อกินเยอะนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะทุกคน
อะไรนะ ออกที่คืน
อย่าลืมเตรียมยากันไปด้วยนะคะเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้เหมือนของบ้านเราเนาะ
ไม่อยากน้ำตีสอง แล้วน้ำไม่ขายเลยประเด็น
เดี๋ยวเราเอาเสื้อผ้าใส่นะคะ อันนี้คือ ชุดนอน นี่แบ่งเขตไว้ก่อนว่าเราจะไม่ล้ำเส้นกัน เสื้อผ้าคือมีแค่1/4พอ แล้วก็ อันนี้เสื้อยืด จีน ยีน ไปก่อนนะ นี่กางเกงกระโปรงกางเกง ใส่สบาย แล้วก็อันนี้เสื้อ สีม่วงตัวเก่ง แล้วก็ชุดเสื้อ อันนี้คือชุดที่เราใส่ Airport Look นะคะ ยีนอันนี้ก็ใส่ไปก็จะได้ไม่ต้องเอาใส่เก็บไปนะจ๊ะ ประมาณนี้จ้ะทุกคนก็สำหรับการจัดกระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ยังเหลือพื้นที่อยู่เลยนะ
ยังเหลือพื้นที่อันนี้ต้องใส่เครื่องพวกเครื่องสำอางที่กำลังใช้อยู่แล้วก็ อะไรนะ สกินแคร์ที่ใช้คืนนี้นะคะประมาณนี้ก็จะครบถ้วนเรียบร้อย เหลืออะไรอีกนะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าขนนะคะก็จะครบแล้วโอเคทุกคน แต่เดี๋ยวเราต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่าเท่าไหร่นะคะของเราได้30โลเนาะแต่ก็น่าจะได้อยู่แหละ ลองชั่งน้ำหนักดูนะทุกคน ถ้าเอา เฮ้ย แบตมันอ่อนปะ เอ้ยเดี๋ยว มีอันหนึ่งสองสาม
โอ้ยตายแล้วไหวไหม มือสั่นเลยพี่น้องเธอไม่ไปยก
กดอะไรไว้
แบตอ่อน
กิโลกรัม
26โล
27โอ้ย ไม่นิ่ง
ไม่เป็นไรก็26 27ไม่ถึง30ก็โอเค
26
คนที
ผมว่าน่อกเขากินอ่ะ
กำลังจะไปจีนก็อาจจะอ๋อมอเราไงมอเรายังไม่ได้ไปนะคะ
แอร์ลิฟต์เนี่ย
ก็ ดูนะคะว่าเราเอาอะไรไปบ้างแล้วก็
มันก็ยังไอ้อย่างพาที่ไปที่ว่า
ถ้าอะไรที่ขาดเหลือก็ไปซื้อมาเพิ่มกันนะคะทุกคนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
มันไม่ชอบอ่ะมันพาไป กูไม่รู้ ไปไม่ถูก
อาหารเพราะว่าเบื่อมากคืออยู่มา2 ปีแล้วอะทุกคน เบื่ออาหารจีนมากนะคะแล้วก็เราก็เลยพกอะไรไปที่แบบว่าอย่างเช่นน้ำพริกอะไรเงี้ยมีข้าวก็พอนะคะกินกับน้ำพริกแล้วก็สั่งแตงกวาไปกินอะไรเงี้ยก็ได้นะคะก็ถือว่าดีเนาะแล้วก็พวกของใช้จำเป็นนะคะอย่างเช่นแบบว่าสกินแคร์ที่เราใช้ประจำแล้วมันหาซื้อที่จีนไม่ได้นะคะ
ผมก็คิดว่านั่งไหว้ไป
อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่จีนก็จะมีแต่พวก
นะฮะ
ยี่ห้อของจีนเนาะ
ไม่รู้จัก
แล้วก็ไม่คุ้นชินแล้วก็กลัวแพ้อะไรเงี้ยเราก็จะเอาอันที่ใช้ประจำนะคะไปประมาณนั้นค่ะ
นั่งไหว้ศาลเจ้า ถามว่าเอ๊ะเขาจะมาอยู่ไหมบอกไม่อยู่นะคะ
ก็ยาเยอะเลยนะคะเตรียมไปให้พร้อมเพราะว่ายาที่จีนไม่สามารถที่จะไปแบบว่าซื้อเองได้อะ
ไม่ได้ไปไหน
คือมันต้องมีใบจากแพทย์ปะจากที่เคยได้ยินมานะคะต้องมีใบจากแพทย์แล้วก็ไปซื้อยาที่จีนไม่งั้นก็ต้องไปหาหมอก่อนเนาะ
ไม่ได้ไปไหนแต่ว่า
แล้วยามันก็จะไม่เข้ากับเราเท่าไหร่
ไม่ได้อยู่นี้นะไม่อยู่เลย
ยาของเขานะคะของเราเป็นแผนตะวันตกใช่ไหมเราชินกับของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ก็ ไปไหนแต่เช้าก็บอกชมพู่แล้วไง ตอนนี้เหรอ มันบอกยังบอกแล้วมากี่โมง
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ก็เลยว่า ถ้าไม่รู้สั่ง